พระธรรมเทศนาหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตอน หลวงปู่ฝากเตือนลูกหลานเอาไว้ หลวงปู่นิมิตไปเห็นเมืองนรก ไปเที่ยวเมืองนรก ไปเจอนรกขุมเล็กๆ ที่เขาทรมานผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นั้น เป็นคนจีน อายุสามสิบสองปี ชื่อว่าโยมหลิน เป็นคนจังหวัดจันทบุรีนะ คนนี้ตอนที่มีชีวิตอยู่นี่ ด่าแม่ยังกับคนใช้ กับพ่อกับแม่นี่ มันด่าเหมือนกับหมูกับหมาเลย เวลาพระไปบิณฑบาต นี่ก็มักด่าพระด้วย หาว่าพระนี่ขี้เกียจขี้คร้าน มาขอชาวบ้านเขากิน ถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ทำไมถึงไม่ไปหางานหาการทำ ทำไมถึงมาขอชาวบ้านเขากิน คือตัวเองไม่ได้ทำนะ แต่หาเรื่องมาด่าเขา พระก็ไม่ได้ขอซะหน่อย แค่อุ้มบาตรไปเฉยๆ จะใส่ไม่ใส่ก็ไม่ได้ว่า มันไปคิดได้ยังไงไม่รู้ มันก็ด่าเอาด่าเอา ผลสุดท้าย ตายไป ถูกยมบาลอาบน้ำร้อนอยู่ที่โน่น หลวงปู่ก็ไปเจอ ก็ไปขอยมบาล เพราะเขานั่งพับเพียบพนมมือ ยอมแล้ว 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 จะไม่ทำอีก จะไม่ทำอีก ผลสุดท้ายเขาก็เอาน้ำนรกมาราด ดึงแขนให้ลุกขึ้น เอาน้ำแดงๆเทราด พอเทราด เนื้อหนังหายวับ เหลือแต่โครงกระดูกยืนอยู่ ผลสุดท้ายสักพักหนึ่ง มาก็ดำขึ้นดำขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน นั่งลงพนมมือขออีกอย่างนั้นแหละ เข็ดแล้ว ลาบแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว จะไม่พูดอีกแล้ว ยมบาลก็พูดว่า มึงพูดอย่างนี้มากี่ชาติแล้ว ยมบาลเขาจำได้ดี มันเกิดหลายชาติ โกหกเขานะ เขาก็จำ เขาก็ลงโทษ เราเห็นควร เราก็สงสาร เอ๊ะ เราขอเขาได้หรือเปล่าเนาะผู้หญิงคนนี้ ก็เลยเดินไปหายมบาล หลวงปู่ก็เลยบอกว่า โยมโยมทำอะไรนะ โยมบาลพูดขึ้นว่า ท่านอาจารย์ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นคนปากกล้าขาแข็ง มันด่าพ่อด่าแม่ ด่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มันด่าไม่เลือกหน้าว่างั้น ต้องเอาน้ำนรกให้มันกิน หลวงปู่เลยพูดว่า โอ้ย เขาสารภาพแล้ว เขาบอกจะไม่พูดอีก อาตมายืนอยู่นี่ตั้งนานแล้ว ฟังเขาขออยู่นี่ตั้งนานแล้ว เขาก็รับสารภาพแล้ว เขาจะไม่พูดอีกจะไม่ทำอีก อาตมาขอได้ไหม อาตมาจะเอาไปสอนเอาเองหรอก โยมบาลก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นท่านอาจารย์ก็ไปถามมันดู หลวงปู่เลยพูดว่า เราก็ไปถามเขาอีก ว่าไงเลยโยม โยมจะทำอีกหรือเปล่า ด่าพ่อด่าแม่อีกหรือเปล่า ผีตนนั้นก็บอกว่า โยมเข็ดแล้วหลาบแล้วท่านอาจารย์ โยมจะไม่ทำอีก ท่านอาจารย์ช่วยโยมด้วย หลวงปู่ได้ยิน หลวงปู่ก็บอกว่า จะไปด่าพระอีกหรือเปล่า ผีตัวนั้นก็บอกว่า ไม่ด่าแล้ว ถ้าได้กลับไปเกิดจะทำบุญ จะกลับไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หลวงปู่ได้ฟังก็บอกว่านั่น เห็นไหม ได้ยินไหมที่เขาพูดนั่น โยมบาลก็บอกว่าได้ยิน ถ้างั้นอาตมาขอได้ไหม พอพูดอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ยกให้ท่านอาจารย์ ก็เลยไปส่งออกนอกวัดไป เป็นถนนลูกลัง ก็ไปนั่งคุกเข่าลงกราบ อ้าว กราบเสร็จแล้วก็กลับ ก็ไปเมืองนรกอีก ไปก็ไปเห็นเขาบังคับผู้ชาย บังคับผู้หญิงให้ขึ้นต้นงิ้วนะ นี่ สองคนนี้มันแอบเป็นชู้กัน สามีทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ แล้วเขาก็ส่งเงินมาให้เมีย เมียก็เอาไปบำเรอผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็ไปผลาญสมบัติสามีที่เขาหามา ที่เขาให้ลูกให้เมียเขา ก็ไปนอนกับเมียเขานี่ พอสามีเขากลับมา เขาทนไม่ได้ เขาเอาดาบมาตัดคอตายทั้งสองคน พอตายแล้ว เอาไปขึ้นต้นงิ้วนะ อันนี้เป็นศีลข้อที่สาม เมื่อไปเห็นอย่างนี้ ก็รู้ชัดเจนขึ้นมา ศีลแต่ละข้อแต่ละข้อนี่ มันก็จะเป็นเหตุผลอย่างนี้ขึ้นมา ไปเห็นนี่มันเป็นอย่างนี้